สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ อยู่กับเกม ก็เดิมนั่นแหละ อาร์ โอ โอ และ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้มี ที่อัปเดต patch ไปทุกคนก็คือมีตัวเซตวาถูกปะเซตวาคิลลี่คือตัวนี้ฮะ ตัวนี้แบบ เรียกว่าคอร์สแดงว่า โอ้โห หน้าตาแบบ เท่จัดนะ <laughs> เฮ้ย แต่มันเท่จริงนะคนยอมรับผมว่าเท่จริงนะฮะ แต่แล้วก็แบบ ราคามันก็คงแบบไม่ได้ย่อมเยาวนักหรอกครับ นะฮะ ก็ เสียหายหลายแสนดูที่นี่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนที่ตรงไหน อ๋อ ตรงปาก ตรงปาก โอเค ตรงปาก ตรงปาก อ่ะลองใส่เลยครับ แล้วก็ โอ้โห เท่จัด เท่จัด เท่จัดเซดู โอ้โห อลังการจัด <laughs> อุ้ยแต่เซตอลังการจริงยอมรับว่าเซตอลังการจริง แล้วก็สวยด้วยครับ สงสีก็เปลี่ยนได้แบบ โอ้ ว่าไปครับ ว่าไปครับ คืบน้องคืบหน้าทำส่งทำสีฮะ แม่ อ่ะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่า เท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่สายฟรีมีโอกาสไหมเออเนี่ยคือผมว่ามีคำถามหลายคนว่าสายฟรีมีโอกาสไหมใช่ปะ ซึ่งสมมติว่าตอนนี้ผมว่าแรกๆอ่ะทุกคนคง คงคิดว่านะในความเห็นส่วนตัวนะผมว่าคงไปเอาปีกหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าผมว่าปีกมันเท่นะดูดิ ผมว่าปีกอาจจะเป็นอย่างแรกที่ทุกคนกำลังทวินหาและเล็งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นแรกๆแหละแต่ผมอ่ะน่าจะเป็นอันแรกที่ผมอยากได้นะครับแล้วก็ แล้วก็กดรับไปเลยทุกคนนะครับก็จะมีการเอาไปแลกที่กลางพอนเทล่าคือตรงนี้นะครับโดยใช้เจ้าอะไรเนี่ย Great Crystal นะครับ ซึ่งตัว Great Crystal เนี่ยได้มาจากสองแหล่งครับหนึ่งก็คือเจ้าตัวคริสตัลกาชานะครับแล้วก็เหรียญเบอร์รี่แฟชั่นคือซื้อเลย ซื้อจบเลยอ่ะสมมติผมอยากได้อ่ะสมมตินะ ปีกแปะอ่ะผมผมปีกนี้ก็ได้อ่ะปีกนี้ก็ได้ปีกแบบสี่แฉกนะฮะ ผมต้องใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญ หมื่นแปด เอางี้ผมขออนุญาตคิดตรงๆเลยได้ปะคิดตรงๆเลยนะครับคือถ้าสมมติว่าเราแบบ อ่าเนี่ยซื้อตรงๆเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ใช่ปะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ก็ตกประมาณเนี่ยอยู่ช่วงเนี้ยอยู่ช่วงเนี้ย หรือนี้ปะหนึ่งเก้าเก้าคูณสองก็ตกประมาณผมคิดสองร้อยก็สี่ร้อย ยู เอส สี่ร้อย ยู เอส คูณเท่าไหร่ดีผมขอคูณสักสามสิบห้าได้ไหม คูณสามสิบห้าแล้วกันนะ ตกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันนี้คือแบบสายแบบเติมอัดนะทุกคนคือเติมอัดเลยก็ตกประมาณหมื่น หมื่นสี่นะครับแต่ถ้าเกิด พี่ๆบางท่านเติมร้านเติมเกมมันก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะว่าแบบใครที่อยากได้แบบอัดเลยก็ซื้อไปใกล้กลุ่มหนึ่งที่ว่า จะพูดคำว่าสายฟรีตรงปากไหมใช่ไหม ก็ไม่ตรงปากอยู่ดี ก็ไม่เต็มปากอยู่ดีคือต้องมาเปิดสุ่มในอันนี้เอาอีกทีหนึ่งก็คือสุดท้ายเนี่ย ก็เสียตังค์ทุกคนแต่ว่าใช้เหนียนทางนี้อ่ะ ซึ่งถามว่ามันต่างกันไหมเหรอก็ ร้อยห้าสิบกับอันนี้แบบ ก็ใช้ห้าสิบอันนะ แต่มันก็ต้องเปิดสุ่มป่ะเนี่ยมีโอกาสได้เกรคิตันมีตัวของโอ้โหมันมันมันไม่ชัวร์ด้วยทุกคน เนี่ย เอางี้ผมลองแลกให้ดูได้ป่ะห้าอัน เอางี้ผมลองแลกให้ดูหนึ่งอันนะทุกคนนะคือจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะเผื่อบางคนที่แบบ หมุนมาเจอว่าเออซื้อดีไหมอ่ะผมลองผมลองซื้ออันหนึ่งแล้วกันนะอ่ะลองเปิดให้ดูเลยโอกาสได้เยอะปะ ใช้ ไม่ได้ปะ อีเดนเพา นะครับซึ่งอ่ะร้านหนึ่งว่าไปแต่เนี้ยทุกคนเสียห้าสิบเหรียญไปแล้วนะครับ เสียไปห้าสิบเหรียญนะอ่ะเอางี้ผมไหนผมลองแล้วเว้ยผมลองให้ลองให้ดูเลยได้ปะเออผมลองให้ดูเลยดีกว่าว่าแบบไหวเปล่าสมมติว่าแบบ เติมระหว่างเติมร้อยห้าสิบเอาเอาคิตตันเลยก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบเปิดร้านมาเจอเนอะปะเปิดร้านมาเจอแล้วแบบเออซื้อนี่ห้าสิบคุ้มกว่าผมซื้อสองอัน อันนี้คือผมคือราคาเท่ากันร้อยห้าสิบจบจบเลยนะจบจบเลยนะ อ่ะเปิดทีละอันให้ดู ปึ๊บไม่ได้ ปึ๊บไม่ได้ อันนี้คือผมเสียร้อยห้าสิบแล้วนะครับเสียหมดแล้วนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้สักอันเห็นปะ คือ เอางี้ถ้าคิดในแง่อย่างเงี้ยผมมองว่าอันเนี้ยไม่ค่อยคุ้มเว้ย ขอคิดตรงๆกับทุกคนแต่ถ้าเกิดใช้ diamond อาจจะคุ้มก็ได้ diamond มีปะล่ะไม่มีใช่ปะไม่มีหรอกเขา <laughs> เขาไม่น่าทำช่องให้เราแลกได้หรอก diamond นะครับผมคิดผมเชื่อว่าอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะก็อ่ะทุกคน หวังว่าจะ มีประโยชน์แล้วลองดูแล้วก็ตอบคำถามเลยว่าสายฟรีทำได้ไหมซึ่งผมมองว่าก็ก็เหนื่อยอะนะครับก็ ถ้าสายฟรีจะจ๋าเลยก็อาจจะต้อง ต้องไงอะต้องเก็บอันเนี้ยต้องต้องดองเหรียญนะครับซึ่งเหรียญที่เราได้ก็คือจะได้จากตัวตัวกิจกรรมการแจกของพวก guild war guild league หรือพวกเนี้ยนะก็ต้องเก็บค่อยๆเก็บไปซึ่งมันก็ มันก็ใช้เวลาเยอะนะเอาจริงๆจริงๆมันใช้เวลาเยอะนะครับแล้วก็ หนึ่งปีไม่แน่ใจจะมีหรือเปล่าเลยอ่ะเออพูดตรงๆแล้วกันเนอะนะฮะครับไม่รู้จะมีประโยชน์หรือเปล่านะฮะก็ ลองดูทุกคนนะครับสายฟงสายฟรีก็มีสิทธิ์ผมว่าก็มีอยู่แต่ก็มันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะค่อยๆเก็บไป <laughs> มันก็คงจะมีก็สักวันนะครับอ่ะ โอเคทุกคนยังไงเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีใน part หน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นคอนเทนต์อะไรแล้วกันนะครับยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด sub ยังไงผมด้วยนะครับแล้วก็ลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเราผมไลค์ลงคลิปไปแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็ คอมเมนต์ไว้นะครับทุกคนยังไงเดี๋ยวเจออีกทีใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน